สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำทับทิมอัญชันลอยแก้วกันค่ะ เป็นเมนูคลายร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวทับทิมนั้นก็มีความเหนียวหนึบกรึบกรับนะคะ ด้านนอกมีความใสๆ ด้านในมีความกรึบๆแบบนี้ ทานคู่กับน้ำเชื่อมหอมๆหวานๆทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำตัวทับทิมกันก่อนเลยนะคะ ให้เรานำน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ตัวสารส้มลงไป สอง กรัมนะคะ คนให้สารส้มละลาย จากนั้นก็เติมน้ำเย็นอุณหภูมิห้องเนี่ยนะคะ ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เพื่อที่จะลดความร้อนของตัวน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งมันนะคะ ลงไป สามร้อย กรัมค่ะ ให้ทยอยใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ เนื่องจากตัวแป้งมันเขาจะคนยากนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไป ก็คนจนแป้งนะคะ เขาละลายดีแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เรานะคะนำไปเทในตะกร้า ส่วนตัวตะกร้าเนี่ยให้มีรูๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาหยดลงมานะคะ ลองกระดาษทิชชู่หนาๆแบบนี้นะคะ สักประมาณ สองสาม ชั้น เพื่อที่จะให้ตัวน้ำเขาหยดนะคะ ให้เหลือแต่ตัวแป้งเนาะ ก็หาตะแกรงมาลองนะคะ ทำตามในภาพเลยนะคะทุกคน ก็ใส่ตัวแป้งลงไปแล้วก็รอให้น้ำเขาหยดออกแบบนี้นะคะ เราจะพักเขาไว้แบบนี้ สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาทำน้ำดอกอัญชันนะคะ ให้เรานำน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร กับตัวดอกอัญชันแห้ง แปด กรัมค่ะ ตัวดอกอัญชันเนี่ยถ้าใครใช้สดก็ให้ใช้เยอะๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากได้สีที่เขามีความเข้มข้นมากๆ ก็ต้มจนสีเขาออกมาเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำมากรองค่ะ เอาตัวดอกอัญชันออกให้เหลือแต่น้ำ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะนาวลงไปนะคะ เพื่อเปลี่ยนสีเขาเป็นสีม่วงประมาณสักสองช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันดี เดี๋ยวเราจะพักตัวสีของเราให้เย็นสนิทเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาต้มน้ำเชื่อมกันค่ะ ใส่น้ำลงไป สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ
ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม
แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมสักสองใบนะคะ ก็คนจนกว่าตัวน้ำตาลทรายละลายดี ส่วนใครที่อยากได้ความเข้มข้นมากๆนะคะ ก็ให้ลดตัวน้ำเหลือสัก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็ได้ค่ะ แล้วก็ความหนืดของตัวน้ำเชื่อมเนี่ยก็ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะต้มแค่นี้แหละ ให้ตัวน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นก็นำมากรอง เอาเศษต่างๆออกนะคะ แล้วก็กรองตัวใบเตยออกด้วย แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้แป้งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำสีที่เย็นสนิทแล้วเนี่ยทาลงไปเลยค่ะ สำหรับความเข้มข้นก็ตามชอบเลยนะคะ หรือถ้าของใครชอบความเข้มข้นมากๆ ก็สามารถหยดสีม่วงลงไปให้เข้มๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็ตามชอบเลย แล้วเราก็จะพักเขาไว้แบบนี้อีก สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาออกจากตัวทิชชู่นะคะ ก็ให้เราโรยแป้งด้านบนสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้แป้งมันเนี่ยเขาซับความชื้นออกนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำตัว แป้งนะคะไปตัดกันค่ะ ให้เราค่อยๆดึงออกนะคะ อาจจะมีความชื้นอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ สามารถใช้แป้งมันนะคะโรยเพื่อซับความชื้นได้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก็นำไปวางบนเขียงแบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาตัดตัวเขานะคะ สำหรับชิ้นก็ตามชอบอีกเหมือนกันค่ะ วันนี้เราก็จะตัดชิ้นค่อนข้างที่จะหนาสักนิดนึงแบบนี้ค่ะ สำหรับตัวเนี่ยถ้าใครอยากได้เล็กกว่านี้ก็ตัดให้บางกว่านี้นะคะทุกคน หรือในกรณีที่ใครอยากได้ตัวยาวกว่านี้นะคะ ก็ให้เปลี่ยนภาชนะนะคะที่ ใช้ ให้น้ำหยดเนี่ยเล็กลงนะคะ เพื่อที่ตัวเขาจะได้ยาวกว่านี้เนาะ อันนี้ของเราไม่ยาวมากนะคะ เนี่ยค่ะก็ตัดเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าขนาดก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในจานที่เรานะคะนำแป้งมันมาโรยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ากันเขาติดกัน ถ้าเขาติดกันก็แยกออกแบบนี้ค่ะ อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ นี่ก็ตัดครึ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หั่นเพราะว่าวันนี้เราทำสองขนาดนะคะ ก็แล้วแต่นะว่าใครจะทำสองขนาดหรือขนาดเดียว อันนี้ก็ตามชอบอีกเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราหั่นเขาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำเขาไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวทับทิมของเราลงไปค่ะ เราจะต้มเขานะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีเพื่อให้เขาสุกดีค่ะ ระหว่างนี้ก็คนด้วยนะคะ เผื่อเขาติดกัน อันไหนติดกันก็ค่อยๆแยกเขาออกค่ะ ก็จะต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเขาไปน็อกในน้ำเย็นทันทีค่ะ การน็อกน้ำเย็นแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ตัวทับทิมของเราไม่อืดง่าย แล้วก็ตัวใสมากๆด้วยค่ะ นี่ในส่วนของตัวเล็กนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็นำเขานะคะไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ประมาณ ห้า นาทีอีกเหมือนกันค่ะ ก็ต้มให้เขาสุกดีเลยแล้วก็นำตัวทับทิมของเรานะคะ มาน็อกในน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ตัวทับทิมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ก็จะได้สีสดใสแบบนี้เลย นี่ตัวทับทิมกรุบกรอบนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีขาวๆสวยๆแบบนี้เลย พร้อมจะเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ก็เสิร์ฟพร้อมตัวน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้ได้เลยค่ะ ใครนะคะจะใส่น้ำแข็งลงไปหรือจะใส่ขนุนลงไป อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับการทำทับทิมลอยแก้วแบบนี้นะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ